อ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มาอีกแล้ว หลังจากที่ทำอะไรสเปรย์ลุงตู่แล้วก็หาอะไรพี่เลนทำอีก นี่รถ สัตว์รถ มันพี่เลนยังไง อ้าว มันก็เหมือนรถปกตินี่นะ
Jail being on top ain't gay.
แต่ดูล้อ นี่ไม่ใช่ขอบทองไม่ใช่ขอบอะไรนะ ดูดีๆล้อจักรยาน ไอ้เหี้ยโจ
Remember the money?
ร
Welcome to America, asshole.
เอ้ยเหี้ย กูให้โจรลักรถไอ้สัส ต่อหน้าต่อตาเลย
I want to get my drink on. Oh yeah,
เฮ้ยกล้องถ่ายรูปอยู่ไหนวะ ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยเนี่ย ล้อจักรยาน แล้วดูท่อไอ้เหี้ยท่อมีสองอัน ล้อจักรยาน ดีกูไม่เอาเครื่องตัดหญ้ามาใส่ด้วย
I'll eat my way out of here if I have to.
เดี๋ยวเบาๆเสียงแป๊บนึงนะ <laughs> ดูเสียงโคตรอัปรีเลย <laughs> เดินเบาใช้ท่อล่างเดินเบาพอเปิดยางใช้ท่อบนนี่ ไปเดี๋ยวผมไปอัดให้ดูทางตรงๆเฮ้ยยังจริงเลย เอาเปิดดังสุดเลยนะ
I'm the one supposed to drive high.
ระวังหูแตกนะ
Come on, Leroy.
เป็นยังไงกันบ้าง <laughs> รถคันนี้ รถพี่เลนนี้เอ้ย วิ่งวิ่งวิ่งอยู่ไม่เปลี่ยนเสียงให้ด้วยเนี่ย พอแล้วกูไปแล้ว